โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี กาญจนบุรี เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ สอง ห้า แปด ต้นทางจากสถานี น้ำตก ปลายทางสถานีธนบุรี ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
Attention please, the arriving train is the ordinary train number two five eight from
น้ำตก
to
ธนบุรี
Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform number one. Thank you.
请注意，到达的火车是普通火车数字二五八从南
โปรดทราบ ที่นี่สถานี กาญจนบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้